นั่นแหละ คือวันแรกที่ได้พบกัน ผมคือกล้องเก่าๆที่จำอะไรได้สั้นๆ กับเด็กเร่ร่อนคนนั้น
คนนั้นคนนั้นคนนั้น
ผมไม่มีบ้านไม่มีใคร ชีวิตจะเป็นยังไงไม่เคยคิด
ใหญ่ใหญ่ใหญ่
หาของกินได้วันละน้อยละนิด คนเคยใกล้ชิดก็จากไป
กล้องกรอปสกับเด็กพุงโรกอดคอกันตามหาสิ่งที่ขาดหาย
สิ่งหนึ่งคือความทรงจำข้างใน
ใหญ่ใหญ่ใหญ่
สิ่งหนึ่งคือความรักจากหัวใจ
ใหญ่ใหญ่ใหญ่เรื่องราวจะเป็นยังไงติดตามตอนต่อไป อาจจะมีอะไรดีดี กล้องกรอปสกับเด็กพุงโร กอดคอกันตามหาสิ่งที่ขาดหาย
สิ่งหนึ่งคือความทรงจำข้างใน
ใหญ่ใหญ่ใหญ่
สิ่งหนึ่งคือความรักจากหัวใจ
ใหญ่ใหญ่ใหญ่เรื่องราวจะเป็นยังไงติดตามตอนต่อไป อาจจะมีอะไรดีดี พุงโรกับโกโร
เสร็จแน่ๆ คราวนี้นะ พวกแกจะต้องเสร็จแน่ๆ ฉันจะจัดการพวกแกทีละคน ให้พวกแกรู้สึกแย่มั่งที่แกเคยทำอย่างนี้กับฉัน
อ้าวพุงโลสวัสดี
อีกแป๊บนึงนะ
หวัดดีพุงโล
ใกล้จะเสร็จแล้ว
สวัสดีพุงโร
หนังสติ๊กอันนี้จะต้อง
สวัสดีพุงโล
ทำให้พวกแกเจ็บปวด
พุงโรพุงโร
พุงโร
อีกแป๊บเดียว แป๊บเดียว
งั้นเอางี้
ฉันต้องไปหาก้อนหิน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอางี้เลยเหรอ
ไหนนะ ฉันจะจัดการพวกแกทีละคน ใกล้จะเสร็จแล้ว โอ๊ย โอ๊ย ออกไปให้หมดทุกคนเลย
พุงโร หนูไม่เคยตะคอกพวกลุงอย่างนี้เลยนี่
นั่นสิ
ใช่ใช่
อืม ไม่สบายใจอะไรหรือเปล่าพุงโร
พุงโรร้องไห้อ่ะ
จิ๊จิ๊ ภาพอะไรอ่ะ
อุ๊ยโกโรฉายหนังให้พวกเราดูอีกแล้วเหรอ
เฮ้ยนั่นมันพุงโรนี่
เฮ้ยเด็กไม่มีบ้าน
ไม่มีพ่อไม่มีแม่
ไม่มีแม่ด้วย
อะไรนะ
นอกจากจะไม่มีพ่อไม่มีแม่ละหูก็ยังตึงอีกด้วยอ่ะ อ้าวพวกเราช่วยตะโกนให้ดังๆหน่อยมันไม่ได้ยิน
เด็กไม่มีพ่อ
ไม่มีแม่
ไม่มีบ้านด้วย
ไม่มีพ่อไม่มีแม่
ทำไมต้องมาว่าฉันด้วยฉันไม่ทำอะไรให้
ก็แค่เตือนความจำวันหลังจะได้ไม่มาเพ่นผ่านแถวนี้ให้รกหูรกตาอีกให้มันรู้ซะบ้างว่าแถวเนี้ยใครใหญ่
ใช่แถวเนี้ยพี่เบิ้มก็ใหญ่สุดรู้เปล่า
แน่นอน
อย่ามาหากินแถวนี้เอง
ก็พูดกันดีๆก็ได้นี่
อ้าวไอ้นี่วอนซล่าเดี๋ยวปัด
เฮ้ยหยุดหยุดยังไม่ต้องปล่อยมันไปก่อนแค่เนี้ยมันก็กลับไปร้องไห้ขี้มูกโป่งแล้ว
ไปเลยไปเลยไอเด็กไม่มีพ่อไม่มีแม่ไปเลยไปไปไปชิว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 
โธ่พุงโร
เรื่องมันเป็นอย่างนี้นี่เองเหรอ
แย่แย่แย่ เรื่องอย่างนี้เนี่ยแย่ที่สุดเลยทำอย่างนี้ได้ยังไงเนี่ยฮะ เฮ้ย เฮ้ยอย่านะพุงโลพุงโลอย่า
อะไรกันเนี่ยฮะ
พุงโลพุงโลใจเย็นก่อนนะ
พวกนายรู้ไหม ว่าฝีมือการยิงหนังสติ๊กของฉันนะแม่นจะบอกใครเชียว รับรองนะว่าเด็กปากเสียพวกนั้นน่ะได้หัวแตกกันก็คราวนี้แหละ
อ่าหยุดก่อนหยุดก่อนพุงโร ไปทำหัวเขาแตกเนี่ยแล้วเราจะได้อะไรหึ
ก็ได้ความสะใจยังไงล่ะลุง มันอยากบอกว่าฉันเป็นเด็กไม่มีพ่อไม่มีแม่ มันทำฉันเจ็บใจ พวกมันต้องเจ็บตัวแล้วก็เจ็บใจมากกว่าฉันเป็นสองเท่า ไปละ
ใช่ มันต้องอย่างงั้นไปเลยพุงโลพุงโลสู้สู้พุงโลสู้สู้
เฮ้ยพี่หนูขาโจทำไมพูดอย่างนี้ล่ะเห็นไหมพงโรเขากำลังโกรธอยู่ขืนไปตอนนี้ก็มีแต่พังกับพังอะเด้
อย่าไปเลยนะพุงโรอย่าไปอย่าไป
เฮ้ย นี่ทำอะไรนะเฮ้ย ปล่อยนะหยุดนะหยุดหยุดหยุด
เฮ้ย นายจะไม่ไปแก้แค้นเด็กพวกนั้นแล้วใช่ไหม
ใครว่า ไปตอนอื่นก็ได้เวลาตอนที่พวกนายเผลอเนี่ย
เอา
นี่พุงโรฟังนะ การที่นายถูกเราว่าเป็นเด็กไม่มีพ่อไม่มีแม่เนี่ย นายอะรู้สึกยังไง
ก็เจ็บนะสิ ถามได้ ฉันไม่มีพ่อไม่มีแม่ฉันก็เสียใจมากอยู่แล้วนะ ยังจะมาซ้ำเติมกันอีกอะ
อืม
แล้วตอนนี้นายก็โกรธ แค้น และอยากจะล้างแค้นคนที่ว่านายอย่างนั้นใช่ไหม
ใช่ ก็เข้าใจดีนี่ แล้วจะมาห้ามทำไมอะ
ไม่ได้ห้ามฉันเห็นด้วย
เอ๊ะพี่หนูขาโจนี่ชอบยุยงพุงโรเข้าผิดๆเรื่อยเลยนะ
เอ้าก็พวกมันทำให้พุงโรเจ็บมันก็ต้องเจ็บบ้างนี่ก็ยุติธรรมแล้วนี่
ใช่
แล้วหลังจากที่ทำให้เขาเจ็บตัวแล้วคำพูดที่เขาพูดจะยังคงอยู่ในใจนายไหมพุงโร
ก็อยู่นะสิใครจะไปลืมได้ คอยดูนะฉันจะอาฆาตพวกมันไปตลอดชีวิตเลยไอ้พวกใจร้าย
อย่างนี้การล้างแค้นก็ไม่เห็นช่วยอะไรนี่พุงโรนายก็ยังคงเจ็บใจเหมือนเดิมอยู่ดี
เออจริง
เออจริงด้วย
นั่นแหละ ถึงนายจะทำให้เด็กพวกนั้นเจ็บตัวได้ แต่ถ้านายยังคงคิดอยู่นายก็ไม่หายเจ็บใจอยู่ดีอ่ะ
เออ
อืมจริงด้วยจริงด้วย
เพราะใจของเรานี่เองล่ะ
จริง
ใช่ใช่ใช่
ถ้านายยังอยากจะไปอีก ฉันอยากให้นายดูนี่ก่อนว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น นายไปทำตามความคิดของนาย เจ้าสองคนนั้นเจ็บ คนหนึ่งถูกยิงแล้วเสียหลักล้มลงหัวฟาดพื้นอย่างแรงหมดสติทันใด อีกคนนายเล็งที่หัวแต่ดันไปโดนที่ตา
อะไรอะโกโรนี่มันเรื่องจริงเหรอ
ภาพเหตุการณ์ในอนาคตของพุงโรหลังจากซุ่มดักยิงเด็กเกเร
โทษที ลืมบอกชื่อเรื่องเอาต่อ พ่อแม่พี่น้องของเขาเอาเรื่องนายถึงที่สุด นายถูกจับตัว นายต้องไปอยู่กับใครที่ไหนก็ไม่รู้ นายไม่มีความสุขเลย นายออกไปไหนก็ไม่ได้ นายต้องอยู่แต่ในนั้น นายก็เลยไม่ได้เจอพวกฉันเป็นเวลานานนานนาน แล้ววันหนึ่ง นายก็ได้รับแจ้งว่า เด็กคนที่ถูกนายยิงที่ตา อาการแย่ลง ตาเขา
โอ๊ย พอแล้วพอแล้วฉันไม่อยากฟังแล้ว ฉันไม่ได้อยากให้เรื่องมันเลวร้ายขนาดนี้นะ
นั่นสินั่นน่ะไม่ใช่พุงโรสักหน่อย ความโกรธมันอาจจะทำให้เรื่องเล็กกลายเป็นเรื่องใหญ่ได้นะพุงโร
หายโกรธแล้วใช่ไหมล่ะ
ยัง
อ้าว
ก็ถ้าเป็นพวกเธอ เธอจะหายโกรธง่ายๆไหมเล่า
อืมแม่หนูหนูไอ้ความโกรธนี่มันก็พูดยากนะ เป็นเรื่องธรรมดาที่เราจะโกรธได้ แต่ที่สำคัญก็คือเราจะควบคุมมันได้ดีแค่ไหน และจะแก้ปัญหาได้อย่างไรต่างหากล่ะ
ถูกเพลงเลยครับลุง
ขอบคุณมากเลยนะโกโระ ทุกๆคนด้วยครับที่เป็นห่วงผม ตอนเนี้ยผมรู้สึกดีขึ้นบ้างแล้วล่ะครับ
ดีใจด้วยนะพุงโร
ดีใจด้วยนะพุงโร
เออพงโลฉันขอโทษนายด้วยนะ
ขอโทษอะไรเหรอ
ก็ที่ฉันยุยงให้นายทำสิ่งไม่ดีเมื่อกี้ไงอ่ะ คือถ้าเกิดนายทำไปจริงๆนะฉันเนี่ยก็คงต้องเสียใจไปตลอดชีวิตแน่ๆเลยอ่ะ ฉันเองเนี่ยนะก็นึกไม่ถึงเหมือนกันแล้วว่าผลที่เกิดขึ้นมานี่มันจะร้ายแรงขนาดนั้นอ่ะ
เอาล่ะเด็กๆเรื่องที่ผ่านไปแล้วเนี่ยก็ให้มันผ่านไปนะ อะไรที่ไม่ดีก็ทิ้งมันไป เริ่มต้นกันใหม่แล้วกัน
ครับลุง
พุงโรกับโกโระ